จักหน่อยเครื่องเสียงกฐินเขาดังขึ้นก็สิบ่ได้ไลฟ์ เอาจักหน่อยพี่น้อง ไผว่างก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อจ้ะเด้อ ไผว่างก็เข้ามาทักทายกับป้าควรได้มื้อนี้ เอาช่วงบ่ายจักหน่อย เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิไปเปิดเครื่องบุญกฐินใกล้ๆ นี่ อันนี้ก็สินั่นเครื่องเขาสิบ่ได้ไลฟ์ มื้ออื่นก็อาจสิบ่ได้ไลฟ์เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเครื่องเขาสิเปิดเพลงเปิดหยัง ก็อาจสิบ่ได้ไลฟ์เด้อพี่น้องเอ้ย หาคลิปลงเอา มินตา มินตา สวัสดีค่ะ บางเทื่อเขาเปิดเครื่องเสียงบุญกฐิน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ มื้ออื่นก็อาจสิบ่ได้ไลฟ์ คือสิบ่มีโอกาสเลยล่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลแฮง ย้านเสียงเพลงมันเข้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมินตา ขอบคุณพี่ระวี หนาวบ่ทางพุ้น ทางพี้ก็ลมว่อยๆ เด้นี่ หนุ่ม สวัสดีค่ะ เลิฟสอง ว่าซั่น ขอบคุณนะคะ ย้านเขาเปิดเครื่องเสียง ก็เลยไลฟ์ซะก่อนให้มันแล้ว จักหน่อยเขาก็หึมๆ ขึ้นตอนว่าค่ำแล้ว วันนี้ก็อาจจะ ทางเฮาก็สิบ่ได้ หนุ่มชาวสวน สวัสดีค่ะ จากน้องมินตานะคะ หนาวนิดๆ อ๋อ ตัวนี้ก็หนาวนิดๆ คือสิส่ำกันละนี่นะ บรรยากาศพี่ระวี สิครึมๆ ครึมๆ จักหน่อย แล้วก็ลมว่อยๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสองไลค์สองเลิฟกับ 12 ท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ป้าควร เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ป้าควร ลงมาทักทายกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง พรุ่งนี้บางทีก็อาจจะไม่ได้ไปหาเพื่อนก็ไม่รู้เด้อ เพราะว่าบางทีก็อาจจะติดงาน มื้ออื่นก็เป็นมื้อโฮม อาจสิห่อข้าวต้มขนม บางเทื่อก็ แต่ไปหาหมู่ก็อาจจะได้ไปอยู่ แต่ว่าเจ้าของสิบ่ได้ไลฟ์เลยล่ะ ประมาณสองมื้อนี่ ก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศนำกฐินเขานั่นล่ะ มาพอได้ลงไปก่อนจักหน่อย ซ้ำได้ไลฟ์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสองไลค์สองเลิฟ ขอบคุณพี่ระวี ขอบคุณน้องหนุ่มชาวสวน เป็นจั่งใดเกี่ยวข้าวแล้วบ่น้องหนุ่ม เกี่ยวข้าวแล้วไป ป้าก็เอาบ้านรองไปให้เด้อ ยังแต่น้องมินตา คือสิบ่ทันได้ ป้าเอาบ้านจริงมาก็ได้พี่ระวี เดี๋ยวสิเอาเอฟซีไปให้อีกอันหนึ่ง หลังหนึ่ง ว่าจิ้มเข้าไปบางหนึ่งมันเป็นบ้านรอง มันไปบ่ได้ ขอบคุณสามไลค์สามเลิฟนะคะ เจ้าของกำลังแข็งอยู่นี่ หมวกพิธาจั่งใดบุ แอวคากีดีนางจูดู <laughs> แอวแข็ง เส้นผิ <coughs> ว่า เส้นเพียก <coughs> คอมเมนต์บ่แล่นบ่ เดี๋ยวก่อนเด้อ ข้อความ ข้อความทั้งหมด อ๋อ ไม่มีข้อความ นึกว่าคอมเมนต์บ่แล่น อันเปิดเอาเสียงลงเด้อนั่น เอาเสียงเพลงลง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เครื่องจักหน่อยสิจั่งสิไป ไผน้อบ้านนี้เนาะ ซุยหมุยนี่เนาะ ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ ทุกสติกเกอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณสามไลค์สามเลิฟ 16 ท่านที่ยังอยู่ คุยไปจักหน่อยก่อนพี่น้อง ตามเขาเปิดเครื่อง เขาเปิดเครื่องแล้วก็สิบ่ได้เว้ากัน ขอบคุณพี่ระวี น้องมินตา กับน้องหนุ่มชาวสวนนะคะ เคน เคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ก่อน ก่อนมันสิบ่ได้ไลฟ์ เขาเปิดเครื่องขึ้นนี่มันก็สิบ่ได้ไลฟ์ งานกฐินแหม อยู่ใกล้ๆ งานกฐินอยู่ใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวเครื่องหึมๆ ขึ้นมานี่ก็ เอ้ย หนุ่มชาวสวน สวัสดีครับ จากเคนนาวานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ไปละ กำลังเริ่มลากสายไฟไปละ สิไปเปิดอยู่งาน งานมื้อแลง มื้ออื่น โฮม มื้อฮือ มื้อบุญ มื้ออื่นเขาโฮม
มื้ออื่นเขามีหมอลำอย่างเดียว
บ้านเฮาบ่มี แต่บ้านอื่นบ่ฮู้
บ้านเปื่อยเลยพี่
บ้านเปื่อยเขาก็มีอยู่ แต่ว่าเขามีหมอลำบ่ อันนั้นบ่ฮู้ น้องเคนก็ทักทายหนุ่มชาวสวน มินตาสวัสดีครับ จากน้องเคน กำลังเตรียมตัวเหลาสายไฟสายฟืน สิออกไปเปิดเครื่องอยู่งานเขา เคนดงนาวา สวัสดีครับ จากน้องหนุ่ม ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้อง ป้าก็สิไลฟ์ไปเรื่อยๆ จักคราว ก็สิ 20-30 นาทีพุ้นละ ว่ามื้ออื่นสิบ่ได้ไลฟ์ มื้ออื่นนี่ คันแม่นได้ไปตลาดก็อาจสิไปไลฟ์อยู่นำทาง เพราะว่าคันไลฟ์อยู่พี้บ่ได้ มันก็สิติดเครื่องเขาอีก
โทรศัพท์ดับแล้วเปิดบ่ได้ ใส่สายชาร์จ
น้องนิว น้องนิว สวัสดีค่ะ ย่านยากเครื่องเขา ย่านบ่ได้ไลฟ์ จักหน่อยเขาสิไปเปิดเครื่องนะ เขากำลังเก็บสายไฟอยู่นะ อันนี้งานก็อยู่ไกลๆ บัดนี้ ก็สินั่นกัน ก็สิ อันนี้ก็ป้าก็เลยว่าไลฟ์อีกก่อน คันหามื้ออื่นบ่ได้ไลฟ์ก็ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็อาจจะบ่ได้ไลฟ์ค่ะ แม่นเขาปิดเครื่องจั่งสิได้ไลฟ์ค่ะ เขาบ่ได้ปิดเครื่องก็บ่ได้ไลฟ์ ก็เลยไลฟ์ไปก่อน จักคราว บุญกฐิน คัน ก็หนาว หนาววอยๆ อยู่ เนี่ย เห็นไหม ฟ้าครึ้ม อากาศเย็นนิดๆ น้องเคนก็ทักทายแม่นิว สวัสดีครับ จากน้องเคนนาวานะคะ โอ้ย ปวดหลังยังวะ เส้นเพียก แงกผิดท่า แอวแข็งเกเร บ้านจังคืออิหยังก่อนนี่ เอ็ดคนงาม ย้านบ่ได้ไลฟ์แม่เอ็ดมื้ออื่น เพิ่นสิไปเปิดเครื่อง <laughs> น้องเคนว่าอิหยัง บ้านจริงคืออิหยังนี่ น้องเอ็ดก็ทักทายแม่นิว แม่นิว พี่นิว พี่นิว หัวใจกอดๆ มา เชียงใหม่อากาศบดๆ เหมือนกันเนี่ย หนาวมาก แต่ทางนี้ไม่มาก หนาวน้อย น้องหนุ่มก็ทักทาย อันแม่นิวสวัสดีครับ จากน้องหนุ่มนะคะ ไอเคน ไอเคน จากน้องเอ็ด น้องนิวก็ให้สติกเกอร์ตุ๊กตามา สาวเอ็ดคนงาม สุดที่สุดในโลก ว้าย ปากอย่างหวาน ปะโถ น้องเอ็ดคนงามที่สุดในโลกว่าซั่น พี่หนุ่มชาวสวนสวัสดีค่ะ จากแม่นิวนะคะ น้องเอ็ดกับไอเคน ไอเคนว่าซั่น ถืกใจ พ่อสมชายสวัสดีค่ะ เลิฟหกว่าซั่นว่า ปาดมาเป็นพระพุทธเจ้ามาเลย พ่อสมชาย เออ พ่อสมชายพารวยว่าซั่น อันโปรไฟล์พระพุทธเจ้ามาเลย <laughs> น้องเอ็ดก็ว่าไหว้ค่ะ พ่อสมชายว่าซั่น อันพ่อสมชายสวัสดีครับ จากน้องเคน พ่อสวัสดีครับ จากน้องหนุ่มชาวสวนนะคะ เกี่ยวข้าวแล้วไปหนุ่ม วัวเพิ่นหลายค่ะ พ่อสมชายก็ยังว่าข่อยไปให้สามคอกพอ <laughs> เพิ่นหัวเราะถืกใจยังว่า ไปให้สามคอกพอเด้อ พ่อสมชายก็เลยว่า คอกที่สี่มาป้าก็กลับบ้าน <laughs> ขี้คร้านเลี้ยง หลายแฮง 6 4 ก็ 24 ล่ะ 24 นาทีก็เอาตัวเนาะ แม่นบ่ จัง โอ้ย บ่มีคนอยู่เฮือนอีกใด อย่าเอิ้นเด้อ เข้าครัวว่าซั่น น้องเอ็ดว่าจ้า ตามสบาย ตามสบาย ได้หยังกิน น้องนิวก็หัวเราะถืกใจ อันพ่อสมชายงัวหลายโพด กินหนหวยแม่พ่อสมชาย <laughs> จักลงยามใด แล้วเปิดไว้ว่าซั่น น้องเอ็ดว่า บ่ได้ไปเพิ่นดนได้ งัวออกมาสี่คอกกับมาเมืออาลาด ว่าสิเบิ่งให้สามคอกเด้อ พ่อสมชายก็เลยว่าจัดไปป้าควรเพิ่นว่า
แมวก็เพิดไป เพิดมีแมว
น้องกุ้งสดสวัสดีค่ะ บัดนี้
มีแมวไปดูดิ
กินน้ำ งัวกินน้ำ คนกินน้ำ พ่อสมชายเพิ่นกะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ นึกว่าหาข้าวกิน หากินน้ำ <laughs> พ่อสมชายเพิ่นก็ว่า โอ้ย แล้วแต่เด้อ ไผสิเมือ ไผสิไปเพิ่นนะ เอ้ย ก็แม่นแล้ว งัวเพิ่นฝูงใหญ่เนาะ คราวเดียวแตกคอก คราวเดียวแตกคอก หมอเลี้ยงเลี้ยงจนวิน 6 นาทีเทื่อหนึ่ง 6 นาทีเทื่อหนึ่ง เข้าไปทีแรกก็ยังมีเทื่อหนึ่งแม่นบ่ สรุปแล้วหนึ่ง มึง เข้าไปออกมาสี่คอก ห้าคอกกับเข้าทีแรก เพิ่นน่ะ เลี้ยงให้กินเหย้า เพื่อนเพิ่น เพื่อนเพิ่นหลายว่าซั่น แม่นแม่น เก๋ๆ สวัสดีค่ะ ลงละติ อันย้านบ่ได้ไลฟ์แหม บ่แม่นหยัง เดี๋ยวเพิ่น สีบาน สีบาน สวัสดีค่ะ เลิฟเก่า พระเอกใครนั่งอยู่ พระเอกป้าควรนี่แหละ กำลังจะเอาเครื่องไปเปิด กำลังจัดสายไฟ นี่แหละพระเอกสุดหล่อของป้าควร <laughs> หล่อไหมน้องสีบาน เอ้ย หล่อซะไม่มี หาแบบนี้ไม่ได้นะ จะบอกให้ มีคนเดียวในโลก เนาะ อันน้องเก๋ ทักทายกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ เบิ่งเป็นหยังเพิ่นทำไก่ สวัสดีครับ เพื่อนสีบานว่าซั่นนะ เพิ่นทำไก่ได้ พอสมใส่แม่เพิ่นทำไก่ เออ ทำไก่งัวเพิ่นหลายเนาะ มาเฮือนป้าควรก็บ่มีงัวสบายไปเลยแล้ว ป้าควรเฮ็ดงัวบ่เป็น <laughs> มาเฮือนพี่อ้ายคือกัน สามคอก ออกมาสามคอกหนีอาลาดเลยข่อย เอาสามคอกพอ ของพ่อสมชายได้อยู่สี่ คอกที่ห้าคือเข้าไปตำอิด แต่ว่ามันก็บ่ยาวได้ มันมาท่อนเดียวท่อนเดียวแหม
เต็มเลย
มันมาท่อนหนึ่งมันก็จบ ท่อนหนึ่งก็จบไปสินะ แต่ตอนเข้าทีแรกมันจังยาว
ไปแล้วอย่าไปดึง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 20 ท่านที่ยังอยู่นะคะ ขอบคุณเก้าไลค์เก้าเลิฟ ไผยังบ่ทันได้เลิฟให้ป้าไปเลิฟเด้อ ไปเลิฟ ไปเลิฟ โอ้ยเนาะ พระเอกว่าซั่น <laughs> พระเอกสุดหล่อเลยเนี่ย เอ้ย ของแท้ ของแท้ได้น้องนิว หล่อสู้ศรรามได้บ่พะนะ โอ้ อันนี้ยอดรักสลักใจนะ จะบอกให้ จอย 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 สวัสดีค่ะ
ทีละอัน
ยอดรักสลักใจเด้อ ข้อยสิบอกไว้ กดแล้วเด้อพะนะ กดแล้วก็กดเด้อ ผู้ใดบ่ทันกดให้กดอีก คันกดแล้วก็ห้ามกดอีก กดได้เทื่อเดียว แม่นบ่น้องเอ็ด สวัสดีค่ะ คุณแม่ลูกสี่ ว่าซั่นว่า โอ้ย เพิ่นก็ได้ลูกหลายคน เพิ่นก็สิมีแฮงตั๊ว ลูกตั้งสี่เนาะ ทางนี้สองคนหนึ่ง แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลข้าวหอม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ เลิฟ 10 จ้า ว่าซั่น จากน้องข้าวหอม แม่นิวเพิ่นก็หัวรอแขวแหงมา เอาที่สบายใจ ว่าซั่น น้องเอ็ดว่า
นี่คือเสียบบ่เสียกวน
บ่เหลียวก็เอามาแต่นำโต๊ะพุ้นว่า
บ่มีหึ
แต่พุ้นว่า เออ หมดแล้ว รอบสุดท้าย
เขาว่าก็เก็บเอามาแต่เมือง
บ่ทันได้เอามาจักเทื่อ ไปบ่พ้อยายอ่อนจักเทื่อ ไปพ้อแต่หลาน
อ้าวหลาน
ก็ซื้อหมากแต่นำมันนั่นว่ะ
อ้าวลูกมัน
เออ มันหักสีเสียดมันกะ มันบ่ฮู้จัดให้คือแม่มัน
มันเฮ็ดไข่บ่อยตำหูบ่
มันให้ตำดอก มันให้เฮาไปตำให้มันอยู่ เฮาก็เลยบ่ได้ไปตำ ขอบคุณ 10 ท่าน 10 ไลค์ 10 เลิฟนะคะ จักไปทางใดบุมื้อนี้ สงสัยนำผัว ตอนผัวเข้าคอก น้องกา น้องกา สวัสดีค่ะ มาแล้ว ของจริงมาแล้ว ใส่ละ เดี๋ยวไปให้น้องกาก่อน คอมเมนต์ เออ นี่ เดี๋ยวเอาบาดนี้ไปให้น้องกาก่อน ที่จะใต้หานี่ เพราะว่ามันพิมพ์ยากแหม อันภาษาอังกฤษแหม ป้าบ่แข็งแรง ก็ผู้ใดยังบ่ทันได้ป้าก็ทยอยให้ตามลำดับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ คุณกาซ่าแม่นิว สวัสดีค่ะ ว่าซั่น จากน้องเก๋ กินข้าวอยู่บ่นี่ บ่ทันอิ่มบ่น้องเก๋นี่ อ้าว น้องกามีจริง มีปลอมด้วยหรือ ว่าซั่น <laughs> มีปลอมแล้วเนาะ จักชื่อหยังต้องชื่อหยัง มึนตึบเลย เออ ทักทายบ่ทั่วเลย ลูกเพิ่นหลายแฮง ลูกน้องเพิ่นเยอะ น้องแพรวา สวัสดีค่ะ โอ้ย น้องแพรวา ตั้งนานแล้วเฮาบ่ได้เจอกัน ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามาทักทาย อย่าลืมไลค์ลืมเลิฟให้ป้าแหน่เด้อ อีหลีพีเอส อีหลีบ่พีเอส ว่าซั่น อิหยังเว้าหยังกันน้อ ป้าก็อ่านบ่ทัน มีเรื่องลับอิหยังกันน้อนี่เนาะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ
อร่อยไหม
น้องปีบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะ สิแจกยาอันนั้น เอ็นคารูรับให้น้องปีเนี่ย น้องพึ่ง น้องพึ่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ กดไลค์กดเลิฟให้ป้าด้วยเด้อ ใครเข้ามาทีหลังขอบคุณมากมายนะคะ ไปก่อนเด้อ ว่าซั่นจ้า <laughs> ป้ายังมาบอกหมู่อยู่ ลอยไปไปหยัง ป้ายังมาบอกหมู่อยู่ ทำงาน ทำงาน น้องเคน ขาแข็งบ่มื้อนี้ ขาแข็งบ่ เป็นยังไง โอ้ย ป้าก็สิได้ อุ้ย ยุงขบ ป้าก็สิได้ เอาไฮไลท์ไว้ก่อน เผื่อบ่มีคลิป ไฮไลท์ก็จักสิตั้งชื่อว่าจั่งใดดอก อันนี้หลายก็มึนตึบ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านำแหน่เด้อ อุ้ย ยุงขบ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็สิได้ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตอนท้ายคอมเมนต์ขึ้นมาก็แม่นขอบคุณไปเรื่อยเด้อ อันหายไปแล้วก็แล้วไปเนาะ เดี๋ยว น้องแพรวาก่อนจะข่าวไปให้น้องแพรวาก่อน เดี๋ยว บ่ได้ไปหากันนานแล้วนี่ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทาย หนึ่งงานหนึ่งอาชีพ โอ้ย ยุงก็จะเป็นคบข่อย น้องแพรเพิ่นก็จะแม่นเฮ็ดคลิปสั้น มีแต่อันละ 1 นาที มันสั้นโพด ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ว่าซั่น แข็งตลอดป้าควร ว่าซั่น โอ้ย แม่นเลยเนาะ คนแข็งเนาะ ฉายา โอ้ย ถืกคัก น้องเคนขาแข็ง บ่แข็งแต่ขาแอวก็แข็ง <laughs> แข็งไปหมด <laughs> ขอบคุณน้องเคน ขอบคุณน้องสีบาน ขอบคุณน้องกุ้งโสด ขอบคุณแม่ลูกสี่ น้องจอย ขอบคุณแม่นิว ขอบคุณน้องผึ้ง ขอบคุณน้องเก๋ๆ ขอบคุณน้องเอสคนงาม ใครอีกเนาะ ส่งสติกเกอร์มาหน่อย ส่งสติกเกอร์มาให้ป้าหน่อยสิ น้องสีบาน น้องน่าน น้องน่าน สวัสดีค่ะ เม่นบ่ทันว่าซั่น อันน้องน่านกะกดไลค์กดเลิฟให้ป้าหน่อยเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ยายทิพย์คนงาม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฟ้าวแท้ว่าซั่น เตรียมไล่สิเตรียมลงอะเนาะ เตรียมไล่รายชื่อสิเตรียมลงว่าเบิดหรือยังเนาะ บัดเนาะ ขวมผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อบาดนี้ จะไปละบ่ น้องทิพย์ว่า จ้า จ้า ให้เวลา 1 นาที <laughs> ทักทายเพื่อนๆ น้องเคนค่ะ น้องเคนขาแข็งก็แข็งต่อไป แข็งได้แข็งดี แข็งเอาแต่เงินหมู่ตัวนี้ ขอบคุณหลายเด้อจ้าเด้อ ให้น้องทิพย์ทักทายหมู่แป๊บหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง 120 ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ทักทายจักหน่อยจักหน่อย นิดนึงนิดนึงนะคะทุกคน นิดนึงนิดนึง ขอบคุณ โอ้ย อันแต่สิอ่านเมนว่าผู้ใดทักทายกับผู้ใดก็ยังอ่านบ่ทันเนาะ อ่านบ่ทันหมู่ปึก ขอบคุณมัดรวมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้ย เห็นหยังกู ไอ้ไก่เนาะ น้องแพรว่านี่ ไก่ตาโก้บ่นี่ สบายดีครับน้องทิพย์ว่าซั่น คิดถึงมาคุว่าซั่น น้องเคนว่า เอาละเด้อ บัดนี้เด้อ สิไปแล้วแหละบัดนี้ ของแท้แน่นอนเด้อบัดนี้ สิไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ สำหรับไลฟ์นี้เราก็ไปแล้วนะคะทุกคน อีกหลายวันเราถึงจะได้เจอกัน เพราะว่ามันจะมีเสียงเพลง งานเขาติดนี่ข้างบ้านเนี่ย งานกฐิน ก็เลยอาจสิบ่ได้ไลฟ์ เพราะว่ามันยาก มันก็สิเสียงเพลงเสียงหยังเขาอันนี้นำไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากมาย ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแบบนี้ละ เออ ไปแบบนี้ละ เอา ไปก่อนเด้อ